เห็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรของพรรคประชาชนนะที่เขาพูดนักพูดหนานะแต่นโยบายนี้ผมไม่ชอบนะแต่ผมทำแล้ว <laughs> นะก็คือไม่เผานะ ทำนาไม่เผาไม่เผาฟางไม่เผานาเนี่ย นะเขาจะให้ผมไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทนี่ผมไถไปแล้ว นะสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือไถยกล่องจะทำแตงกวาจะทำพืชหลังนาปรับเปลี่ยนพื้นที่นาให้เป็นอย่างอื่นให้เป็นพืชที่เหมาะสม ผมน่าจะได้อีกประมาณไร่ละ หนึ่งพัน นี่เป็นไงอันนี้คือ เอ่อเป็นนโยบายการเกษตรที่สร้างแรงจูงใจให้ เกษตรกรเนี่ย งดเว้นหนึ่งการทำนาทิ้งช่วงไปประมาณสัก สามสี่ เดือนโดยที่ ไม่ปล่อยแปลงนาให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่าและ ไม่เร่งรีบในการทำนาก็คือไม่เผาฟางนั่นเองปรับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับราคาข้าวก็จะได้กระเตื้องขึ้นหรือแล้วก็ทำพืชอย่างอื่นด้วยอันนี้ผมทำแตงกวาผมจะทำแตงกวาพื้นที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่นะครับประมาณหนึ่งไร่แล้วก็ หลายๆไร่ต่อๆไปก็จะทำถั่วฝักยาวทำอะไรก็แล้วแต่เป็นพืชที่ผมถนัดเพราะว่าผมไปเรียนรู้เกี่ยวกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมทำมะเขือเทศทำแตงกวาแล้วก็ อย่างอื่นหลายๆอย่างบลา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 เอาเป็นว่า กูทำแล้วนะมึงถ้าได้มึงถ้ามึงได้เป็นรัฐบาลนะกู ไม่ได้สองร้อยห้าสิบต่อไร่นะกูด่านะกูบอกไว้ก่อนนะไอ้พรรคส้มนะ <laughs>